สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาปิดท้ายกันนะครับในรายการ Travel Talk วันนี้เรากำลังสนทนากับวิทยากรของเราเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือว่า Eco Tourism นะครับ โดยได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวคุณพัชนียงยอดจากกรมการท่องเที่ยวนะครับ มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการพัฒนาการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศครับผอครับ อีกรอบหนึ่งครับที่ผ่านมาเนี่ยกรมการท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือว่า Eco Tourism เนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเราก็ดูแลในเรื่องของการพัฒนานะคะแหล่งท่องเที่ยวซึ่งไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเราก็จะดูทุกอย่างในเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราก็จะมีการกำหนดนะคะจัดทำมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวนะคะถ้าเป็นในเรื่องของเชิงนิเวศก็จะเป็นมาตรฐานการดูป่ามาตรฐานดูนกชมพันไม้ปีนผาล่องแก่งอะไรประเภทนี้นะคะเราก็จะมีการจัดทำมาตรฐานขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมีคุณภาพแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาใช้บริการนะคะ
ครับ อือฮึ อืมอืม แล้วเราอยากจะเห็น Eco Tourism ของประเทศไทยเนี่ยได้รับการพัฒนาไปในทิศทางไหนครับผอครับ
มันก็ไม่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 ยากหรอกนะคะว่าเราพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะเราก็มองไปดูที่ที่คุณภาพนะคะของแหล่งท่องเที่ยวบางคนอาจจะมองไปว่าถ้ามีจำนวนเยอะ
อืมอืม
นะคะรายได้ดีแต่จริงๆไม่ใช่นะคะความสูญเสียที่เราจะต้องมาชดใช้คืนเนี่ยมันมากเพราะฉะนั้นเราจะเน้นเป็นเรื่องของคุณภาพนะคะ
ครับ อืมอืม
ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยนะคะควรจะมีคุณภาพไม่ใช่เขาไม่มีคุณภาพนะเขามีอยู่แล้วแต่เราต้องช่วยเขา
อืม อืม
รักษาคุณภาพตัวนี้นะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะคะในเมื่อเป็นเชิงนิเวศเนี่ยมันเป็นทรัพยากรเป็นธรรมชาตินะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเน้นไปที่ปริมาณเพราะว่าการที่เราได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวเราก็จะมีคุณภาพด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่ามันจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนการสร้างรายได้ที่ดีมากกว่าแล้วก็
อือฮึ อืมอืม อืม
จะได้รับคำชมต่างๆอะไรกลับมานะคะเสียงตอบรับมันจะดีกว่านะคะ
อืม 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 มีอะไรไหมครับที่ผออยากจะเอ่อขยายความเรื่องที่คนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่เกี่ยวกับการพัฒนา Eco Tourism เพราะว่าคือบางคนอาจจะแค่เกาะกระแสไงฮะเพราะเห็นว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจเนี่ยแต่ทำแบบผิดๆอย่างเงี้ยครับผอครับ
ค่ะ ในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยในการที่จะพัฒนาหรืออะไรเนี่ยนอกจากในเรื่องของมาตรฐานแล้วเนี่ย
อืม
มันจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันนะคะก็จะมีหลายองค์กรที่ดูแลพวกแหล่งท่องเที่ยวประเภทนี้อาจจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชวนอุทยานนะคะอุทยานต่างๆอะไรเนี่ยเขาต้องมีความร่วมมือกันนะคะ
อืม ครับ อืม อืม อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจ
อืม
ที่ดีนะคะต่อกันแล้วก็เพื่อมองให้เห็นภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวในที่ต่างๆการบริหารจัดการเนี่ยควรทำอย่างไร
อืม
นะคะก็ให้ท้องถิ่นนะคะ เรียกว่าชุมชนท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
อืม
เพราะเขาจะรู้จักแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นดีกว่าคนอื่นที่เข้าไปนะคะแล้วก็กิจกรรมกระบวนการต่างๆในการทำเนี่ยก็ต้องให้เหมาะสมกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อืมอือฮึ อืมครับแผนการดำเนินงานของกรมการท่องเที่ยวในปีนี้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยตรงเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือในส่วนแผนการดำเนินงานนะคะกรมการท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากมีการตรวจประเมินมาตรฐานเราจะตรวจประเมินมาตรฐานทุกปีอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็จะมีในลักษณะของเอ่อการให้การสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆนะคะอย่างสมมติว่า ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาจะจัดการเรื่องนี้เราก็จะเข้าไปดูแลให้นะคะแล้วในส่วนนี้นอกจากว่าเราก็ยังมีในเรื่องของการจัดอบรมความรู้ให้กับผู้นำเที่ยวนะคะไกด์หรือมัคคุเทศก์เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการในแหล่งท่องเที่ยวนะคะวิธีการต่างๆในการดูแลและรักษาอะไรพวกนี้ดูค่ะ
อือฮึ อืมครับความจริงกรมการท่องเที่ยวมีข้อมูลสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงนิเวศเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะผมเห็นเอกสารอยู่ข้างหน้าผมเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะฮะ
ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่ออย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องของการทำมาตรฐานนะคะ
ฮะ อืม
ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะคือเราเนี่ยไม่ใช่ตรวจประเมินอย่างเดียวแต่เราก็จะมีคู่มือในเรื่องของการที่ว่าถ้าคุณจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานเนี่ยนะคะคุณจะทำอย่างไรที่จะ
อืม อืม
ได้รับการรับรองตามมาตรฐานท่องเที่ยวไทยก็คือช้างชูงวงตามรูปเนี่ยอย่างถ้าเป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างเงี้ยก็จะมาดูพันไม้ป่าอย่างเงี้ยนะคะนะคะนะคะ
อ่า ครับอืม
ค่ายพักแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีวิธีการนะคะมีขั้นตอนบอกว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยควรจะทำนะคะหรือว่าถือปืฏิบัติเนี่ยทำอย่างไรเพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็สร้างความมั่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศเรานะคะ
ฮะ อ ม อืม อือหือ ครับมี
ก็จะมีมาตรฐานต่างๆเนี่ยที่เราตรวจประเมินนะคะแล้วก็ให้การรับรองแล้วก็ยังจะมีคู่มือการตรวจประเมินอย่างเงี้ยเราก็จะดูได้
อือหือ อ๋ออ๋อนี่โดยตรงเลยฮะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเลยอืม
ค่ะโดยตรงใช่ค่ะจะเป็นคู่มือการตรวจประเมินว่าจะตรวจประเมินด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนะคะติดต่อนะคะได้ที่กรมการท่องเที่ยว
ครับ อืม
หรือไม่ก็ไปดูที่เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวนะคะค่ะก็จะเข้าดูได้
ครับ เว็บคือ
นะคะ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะนะคะก็จะมีอยู่จริงๆท้ายเล่มก็จะมีให้อยู่ทุกเล่มนะคะแต่จริงๆก็
.th อืมครับ อ่าอยู่ที่ท้ายเล่มเลยครับ
ไปต่อที่กรมการท่องเที่ยวได้เลยนะคะค่ะ
ได้ ครับช่วงนี้อยากให้ทิ้งท้ายให้กับนักท่องเที่ยวก็ดีนะฮะที่สนใจการท่องเที่ยวแบบ Eco Tourism ว่าเขาควรจะต้องมีจิตสำนึกอย่างไรบ้างหรือแม้แต่ผู้ประกอบการครับผอครับ
ค่ะ
ในในช่วงท้ายของรายการครับ
ขอให้ลักษณะในเรื่องของการที่ว่าเน้นที่คุณภาพของแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าจะทำเพื่อให้ได้ปริมาณมากนะคะผลตอบรับเนี่ยมันอาจก็อย่างที่บอกนะคะ
อืม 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 อืม
ไม่ใช่ว่ารายได้อย่างเดียวนะคะแต่ถ้าว่าเกิดความประทับใจในคุณภาพเนี่ย
อืม อืมอืม
นะคะเขาไปบอกต่อเนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวก็จะมาเพิ่มขึ้นนะคะ
อืมอืม
อันนี้มันถึงจะได้คุณค่าที่แท้จริงของการท่องเที่ยวนะคะ
อืมอืม อืมในมุมมองของผอมันต่างกันไหมฮะการท่องเที่ยวแบบธรรมดาที่เราก็ก็คือท่องเที่ยวกันอยู่แล้วกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยจุดต่างที่สำคัญของของสองอย่างนี้นี่มันคืออะไรครับ
ค่ะ ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะคะการท่องเที่ยวทั่วๆไปเนี่ยคือเราก็ท่องเที่ยวอะไรไปทั่วๆไปแต่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเป็นเรื่องของเอ่อจิตใจนะคะจิตสำนึก
อืม อืม
ในการที่จะรักแล้วก็พัฒนาและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมรดกทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยเนี่ยนะคะควรเป็นสิ่งที่หวงแหนที่คนไทยเนี่ยควรจะรักษานะคะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะคะจัดแต่เที่ยวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
อืม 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 อืม
เราต้องรู้จักรักษาอนุรักษ์ให้มันทรงคุณค่าเอาไว้นะคะค่ะ
อืม ครับครับขอบพระคุณผอมากเลยครับผมขอบพระคุณครับ
อืม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เชื่อว่าวันนี้ข้อมูลในรายการ Travel Talk นั้นคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่าลืมเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึม ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อไปที่กรมการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้รายการของเราต้องขอขอบพระคุณวิทยากรของเรานะครับ คุณพัชนียงยอดผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยว และขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมหัวช้าง Heritage กรุงเทพ ถนนพญาไทครับ ผมวารินทร์สัจเดล พร้อมด้วยรายการ Travel Talk ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน